สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์มไบไซเคิล Channel ครับวันนี้เราก็จะมาพาปั่นไปด้วยรีวิวไปด้วยกับตัวจักรยานที่ถือว่าเป็นจักรยานเริ่มต้นสำหรับทุกคนที่อยากจะเริ่มปั่นจักรยานนะครับผมเพราะว่าเป็นเจ้าของได้ง่ายๆในราคาเพียง 5,900 บาท 5,900 บาทอะปั่นได้จริงหรือเปล่าปั่นได้ทุกสภาวะของถนนหรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมจะมาพิสูจน์กันเลยว่า มันเป็นยังไงมันจะมีปั่นแบบชิลๆธรรมดานะครับผมกินลมชมไม้ไปเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเนินซึมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ขึ้นเขากันเพราะตัวนี้มันขึ้นเขาได้อยู่แล้วเพราะว่ามันได้มาเป็น30 speed นะครับจาก Sensah ซึ่งเกียร์มันอะลองดูกันว่าพอหรือเปล่านะในคลิปนี้และหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะมาลงเขากันลงเขาชันโดยการทดสอบตัวเบรกด้วยนะครับผมตัวเบรกก็คือตัวไฮดรอลิกของ ดิสเบรกนะครับลองดูว่าลงดอยเป็นยังไงหลังจากนั้นเราจะมาปั่นพาปั่นกันเพราะว่าส่วนมากเนี่ยใครก็รีวิวรถแพงใช่ไหมครับวันนี้ผมจะมาลองว่าไอ้ตัว 5,900 บาทเนี่ยปั่นได้จริงหรือเปล่าปั่นเป็นยังไงบ้างอ่ะไปปั่นกันครับ อย่างแรกเลยนะครับตอนนี้เราจะปั่นวอร์มกันก่อนเพราะว่ายังเพิ่งเริ่มเนาะตอนนี้ก็ปั่นสบายดีนะครับผมการนั่งท่านั่ง position ครั้งแรกของตัวนี้ก็โอเคมากเลย ที่สำคัญนะซื้อให้ถูกไซส์นะครับผมสูง 174 ตอนนี้จะเป็น 17 นิ้วนะครับวงล้อ 29 ท่านั่งที่โรงงาน setting มาให้ก็โอเคเลยนะครับผมตัวเบาะสามารถปรับลงได้อยู่แล้วส่วนด้าน reach นะครับผมโอเคเลยตัวนี้พอดีผมพอดี ทุกอย่างเลย เริ่มปั่นมาสักพักนะครับผมก็เลยรู้ว่า โชคที่เราใช้อยู่เนี่ยเราไม่อยากจะให้มันยุบเพราะทุกครั้งที่เรายืนโหนนะครับแล้วเรา ยุบโชคมันจะทำให้เสียแรงนะครับผมตอนนี้ตัวนี้ก็สามารถ รีโมท Lockout ได้ตอนนี้ผมก็จะล็อกมันไว้ที่มันจะกดไม่ได้นะครับผมเพราะตอนนี้เราปั่นทางเรียบเรายังไม่ได้ลุยนะก็ล็อกเอาไปอย่างนี้ไปนะครับ ปั่นต่อ หลังจากนี้จะเป็นเนินซึม นะครับมันจะเป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวเกียร์ที่ใช้อยู่มันก็ สามารถปรับได้เลยนะครับ ขึ้นได้ ขึ้นตามเนินซึมได้สบายนะครับสักพักหนึ่งมันจะขึ้นเขา แบบชันๆเลยนะครับผม เนินข้างหน้าไหมครับ อันนี้เริ่มเป็นเนินเขาแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามไม่ต้องเป็นยี่ห้อแพงก็ได้นะ เข้าเกียร์ก่อนที่จะ ขึ้นเขานะครับอย่าไปเปลี่ยนกลางเขา มันอาจจะติดได้อย่างเงี้ยขึ้นเกียร์ก่อน ครับ ขึ้นเกียร์ก่อน ตัวนี้มี30 speed นะขึ้นเขานี่ถือว่าเหลือเฟือตอนนี้ฟรีขารอแล้วเพื่อจะขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปขึ้นดอยกันลองดูข้างหน้า ตอนนี้จานยังใช้ไม่หมดนะครับ เหลือใบหน้าอีกใบหนึ่ง ถึงแล้วดอยก้อม เบรกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะตอนนี้ปั่นแบบลงเขาสบายๆ30-40ไม่กลัวเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเบรกได้ดูได้เลย เพราะว่ามันเป็นไฮดรอลิกอยู่แล้ว mineral ด้วย ผ้าเบรกก็ใช้กับตัวชิมาโน่ทั่วไปได้อะไรมีเยอะแยะนะครับ นี่เปลี่ยนเกียร์ก็คล่อง สวัสดีครับ ขอกาแฟหน่อยครับกาแฟอร่อยอร่อย โอเคครับ งั้นเรามาสรุปกันดีกว่าว่าจักรยาน 5,900 บาทเนี่ย ปั่นได้ไหมนะครับผม สำหรับการออกกำลังกายนะมือใหม่ที่กำลังตามหาจักรยานสักคันนะครับผมไม่อยากจ่ายเงินมากเนี่ย ไอ้ RICHTER Volcano ราคา 5,900 บาทที่อยู่ตรงเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผม ถ้าเทียบกับตัว ในราคาหลักพันดีกว่าถึงหลักหมื่นเลยผมท้าให้ไปถึงราคาหลัก 10,000 บาทนะครับผมว่าตัวเนี้ยสเปคมันเนี่ยค่อนข้างโอเคใช้ได้นะครับผม แล้วก็เฟรม Aluminium ที่ให้มาเนี่ย ค่อนข้างเน้นไปทางปั่นสบายมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นมันคือรถออกกำลังกายมันไม่ใช่รถการแข่งขันนะครับผมถ้ารถการแข่งขันเนี่ยเฟรมมันจะออกมาอีกองศาหนึ่งแล้วก็ชุดเกียร์มันก็ต้องดีกว่านี้พูดง่ายๆนะครับผมคันนี้ราคา 5,900 บาทขอพูดแบบไม่อวยนะครับผมถ้าเราไปซื้อรถที่มันเป็นเดียวเลยเนี่ยชุดเกียร์มันเฉยๆอ่ะมันก็ประมาณ 6,300 แล้วชุดเกียร์เนี่ยแพงกว่าตัวรถนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเทียบก็เทียบใน range ขนาดเนี่ยถือว่าให้มาคุ้มค่าและออกกำลังกายได้จริงนะครับผมพาไปปั่น ตั้งแต่พื้นเรียบพื้นราบกินบรรยากาศนะครับขึ้นดอยอะไรต่างๆ30 เกียร์นี่ถือว่าเหลือเฟือใช้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปแต่งอะไรมาแล้วเพราะว่าจานหน้ามีถึง3และด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับผมขึ้นเขาอะไรเนี่ยถือว่าเหลือเฟือเลยส่วนเป็นทางเรียบเนี่ยนะครับทางเรียบเนี่ยถือว่าหนักมากนะครับตอนผมลงเขาเนี่ย ใช้ความเร็วอยู่ที่40มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ถึง40นะครับผมรถ 5,900 นี่ไปถึง40นะแต่ว่าเกียร์ผมยังใช้จานหน้าใหญ่สุดแล้วก็จานหลังเนี่ยจะอยู่ประมาณฟันที่2ที่3ยังใช้ไม่หมดเลยนะครับถือว่าค่อนข้างหนักหนักมากๆเลยแล้วก็ด้านเบรกเนี่ยถือว่าเบรกได้มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้วเบรกนิดเดียวมันก็สามารถใช้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าผมเทียบว่า range ในราคาหลักพันเนี่ย คันเนี้ยถือว่าคุ้มแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับผมเนี่ยผมเอามาปั่นให้ดูก็ enjoy กับมันมากนะครับผมโอเคครับก็ลากันไปก่อนครับขอฝาก RICHTER Volcano รุ่นนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมสินค้าเข้าแล้วมีทุกสีทุกขนาดเลยตอนนี้นะครับเอาไปปั่นออกกำลังกายพาแฟนไปปั่นนะครับผมพาพ่อไปปั่นพาเพื่อนไปปั่นนะครับลดราคาไม่แพงมากเอาไปปั่นด้วยกัน มันก็สนุกดีอีกอย่างนะครับผม โอเคครับลากันไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผมถ้าผมมีโอกาสผมก็จะเอารถคันอื่นๆมาปั่นกับคุณเรื่อยๆครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ